Now let's see. It's time to visit Snow White. What a pretty tune she's humming. Let's take a closer peek.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แก้วมี How to แต่งหน้ามาฝากนะคะ ก็ลุคนี้จะเป็นลุคแบบเจ้าหญิงสโนไวท์นะคะ แก้วเชื่อว่าหลายๆคนก็คงรู้จักกันนะคะ ลุคนี้ที่เลือกมาแต่งนะคะ ก็อาจจะไม่เหมือนมากนะคะ แค่เอาเป็นแบบอย่างนะคะ ว่าใช้สีแดงใช้โทนประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าสาวๆจะชอบกันนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมผิวนะคะ ด้วยการลงรองพื้นนะคะ เราก็ค่อยๆลงให้ทั่วใบหน้าและลำคอค่ะ จากนั้นนะคะ แก้วก็จะตามด้วยแป้งฝุ่นนะคะ ผสมรองพื้นนะคะ กดซับให้ทั่วใบหน้าและลำคอเช่นกันค่ะ ค่ะ เพื่อให้รองพื้นกับแป้งนะคะ ติดทนมากขึ้นนะคะ แก้วก็จะใช้สเปรย์น้ำแร่นะคะ ฉีดทับ1รอบค่ะ ค่ะ ก็มาเริ่มกันที่คิ้วนะคะ แก้วจะใช้มัสคาร่านะคะ ปัดขนคิ้วนะคะ เพื่อเปลี่ยนสีคิ้วของเรานะคะ ให้ดูอ่อนลงนะคะ ให้เข้ากับสีผมค่ะ จากนั้นนะคะ แก้วก็จะใช้แปรงนะคะ ปัดจัดทรงคิ้วอีกรอบค่ะ ก็มาเริ่มแต่งตากันเลยนะคะ ก็ตัวแรกนะคะ แก้วจะใช้อายแชโดว์ของ Beauty Cottage นะคะ ใช้สีแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็แก้วไม่รู้นะคะว่าลุคนี้ Snow White เขาแต่งตายังไงนะคะ แก้วก็จะแต่งในแบบของแก้วนะคะ แต่ว่ายังยึดปากแดงนะคะ แล้วก็ขนตาฟูๆค่ะ แก้วก็จะคัดเบ้าด้วยสีน้ำตาลจาก Beauty Cottage นะคะ ก็ดูตามกันไปเลยค่ะ สีที่2นะคะ แก้วก็จะใช้สีออกเหลืองทองนะคะ มาลงให้ทั่วพับเปลือกตาค่อยๆแตะไปนะคะ ให้สีกลืนกันมากที่สุดค่ะ ค่ะก็สีที่3นะคะ แก้วก็จะมาไฮไลท์โหนกคิ้วนะคะ ที่แก้วเลือกสีขาวเพราะว่าต้องการให้โหนกคิ้วเราเด่นชัดขึ้นมานะคะ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะคะ เราต้อง blend สีนะคะ ให้กลืนมากที่สุดนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเขียน inner liner นะคะ วันนี้แก้วเลือกเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ เราก็จะเขียนทั้งขอบตาบนและขอบตาล่างเลยค่ะ กรีดอายไลเนอร์กันค่ะ แก้วก็ใช้ของ Life For นะคะ เพราะว่ามันกรีดง่ายนะคะ ลุคนี้เราจะกรีดให้เล็กนะคะ แล้วก็ดูเฉี่ยวมากที่สุดค่ะ ขนตาปลอมนะคะ วันนี้แก้วจะใช้2เบอร์นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นแบบเรียงแผงนะคะ เพื่อให้ตาเราโตขึ้นนะคะ จากนั้นหลังจากติดขนตาแล้วนะคะ เราก็จะมาปัดมัสคาร่าเพื่อให้ขนตาดูเนียนนะคะ ปัดทั้งบนและล่างค่ะ หลังจากแต่งตาเสร็จนะคะ เราก็มา shading หน้ากันนะคะ เพื่อให้ประหยัดลุคนี้นะคะ แก้วก็จะใช้อายแชโดว์ของ Beauty Cottage เนี่ยแหละค่ะ มา shading สันจมูกนะคะ แล้วก็แก้มของเรานะคะ ให้ดูเล็กลงนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาปัดแก้มกันค่ะ วันนี้แก้วใช้บัตรครีมนะคะของ NYX นะคะ ค่อยๆแตะทั้งพวงแก้มของเรานะคะ แล้วก็กดซับไปให้ทั่วแก้มนะคะ เพื่อให้ดูแก้มเราอมชมพูนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้สีหนึ่งนะคะของเอลนะคะ มี shimmer เล็กน้อยนะคะ มาปัดที่หน้าแก้มนะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะคะ แก้วจะใช้ลิปสีชมพูนะคะ แบบนี้กับสีแดงนะคะ ผสมกันนะคะ เราจะลงลิปสีชมพูให้ทั่วริมฝีปากก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้แปรงนะคะ มาจุ่มสีแดงนะคะ แล้วค่อยๆวาดขอบปาก แล้วก็ลงให้ทั่วริมฝีปากเลยค่ะ เรามาจบลุคนี้กันด้วยลิปกลอสสีแดงเข้มนะคะ เราก็ทาให้ทั่วริมฝีปากของเราเลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จลุคนี้แล้วนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ค่ะ How to ลุคนี้ก็จบกันไปเท่านี้แล้วกันนะคะ ก็บอกไว้เลยนะคะว่าแก้วยังแต่งหน้าไม่เก่งมากนะคะ ก็พยายามฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ลุคนี้นะคะก็แค่อยากจะแต่งออกมาให้สาวๆได้ชมกันนะคะ ก็อาจจะไม่เหมือนมากนะคะ ก็เอาไปประยุกต์ใช้ให้เข้ากับตัวเองกันนะคะ ก็หวังว่าจะชอบกันค่ะ วันนี้ก็ลากันไปเท่านี้นะคะ มีอะไรก็เข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจแก้วนะคะ บ๊ายบาย
I just love happily ever afters, don't you?